ส่วนมากเวลาที่เราประชุมเนี่ยก็จะมักก็จะบอกว่า คุณแม่ต้องทำบุญให้เยอะๆ อันดับแรกที่
แนะให้ทำบุญค่ะอาจารย์
พอบอกได้ก็คือให้ไปสวดมนต์ คุณแม่ไปสวดมนต์เลย สวดให้ได้ทุกวัน บอกสวดบทไหนสวดอิติปิโสนี่แหละ ถ้าสวดบทไหนไม่เป็นก็สวดอิติปิโสซ้ำไปซ้ำมา
ขอเพิ่มท่านอาจารย์เรื่องสวดมนต์นิดนึงในเรื่องเดียวกัน
เอา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านอาจารย์แนะนำได้ดีมากนะ คือการสวดมนต์เนี่ยคนในสังคมไทยจำนวนมากถ้าพูดตามสถิติอันนี้อาตมามีสถิติที่ไม่ใช่ทางวิชาการนะ
ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่าจากการสถิติที่สำรวจมาที่คน 1,000 คนนะ สวดมนต์ในชีวิตประจำวันนะไม่ถึง 15% นะ
สวดทุกวันนะคะ
สวดทุกวันที่รู้เรื่องเลยรู้เรื่องว่าสวดทำไมสวดแล้วดีอย่างไรเนี่ยประมาณ 15% ทั้งที่การสวดมนต์ที่อาจารย์แนะนำเนี่ยเป็นการทำบุญที่ดีที่สุดลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้ผลมากที่สุด
อืม
จริงๆเหรอคะ
อืม
จริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า
โอ้
ถ้าหนึ่งการสวดมนต์เนี่ยเสมือนหนึ่งได้เข้าเฝ้าอยู่เบื้องหน้าองค์พระพุทธเจ้า ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เรานำมาสาธยายนั่นแหละคือพระพุทธเจ้า เมื่อจิตจดจ่ออยู่กับอักษรอยู่กับเสียงจิตก็นิ่งสงบเยือกเย็น แล้วยังมีพลังงานเกิดขึ้นในขณะที่สวดเป็นพลังงานเกิดขึ้นนะ พลังงานชนิดนี้ก็จะสะสมตัวเองไว้สะสมตัวเองไว้สวดนานเข้าสวดนานเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ากลายเป็นขุมพลังงาน แต่มาศึกษาเรื่องนี้แล้วก็
พลังงานคือความดี
คือความดีที่เพิ่มจำนวนมากขึ้น เมื่อมีจำนวนมากพอก็เหมือนเรามีหนี้สิน พอมีเงินที่มีรายได้เข้ามาเพียงพอก็พอจะผ่อนดอกผ่อนต้นให้เขาบ้าง
อืม
ที่เรียกชอบพูดกันว่าเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรก็เรื่องพวกนี้นะฮะ
อืม อืม
นั่นคือการสร้างบุญที่อาจารย์แนะนำได้ถูกมากแล้วก็ควรอย่างยิ่งที่ทำ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยเรียนก็บอก สมาธิเนี่ยทำยาก คุณแม่ไปสวดมนต์ก่อน นะ เรียนมีบทสวดมนต์แจกให้ด้วย <laughs> บอกต้องเชื่อนะสวดมนต์นี่ดีจริงๆเรียนก็จะบอกเนี่ยต้องสวดออกเสียงด้วยนะ ว่าเทวดาก็จะมาฟังเราสวดมนต์ด้วยอย่าสวดในใจ นะ
จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
จริงถูกต้องอ
เอาตายแล้ว
ย่าสวดในใจ
ผิดมาตลอดเลยค่ะ
เพราะว่าสวดในใจนี้ได้มโนกรรม คำว่าได้มโนกรรมคือได้บุญทางใจนะ
ค่ะค่ะใจเรารู้
ถ้าออกวาจาด้วยได้วจีกรรม
ค่ะ
ก็เหมือนอย่างว่าด่าคนในใจเนี่ยด่ายังไงก็ไม่มีเรื่องไม่มีราวนะ
<laughs> แต่ใจเราแย่เลยค่ะ
ใจเราแย่นั่นเนี่ยใจเราแย่เพราะมันแย่
แย่แย่
แต่ทันทีที่หลุดคำพูดออกมาจากปากเป็นเรื่องแล้ว
วจีกรรมเลย
แต่จะมาเปรียบเทียบเวลาเราไปเยี่ยมใครสักคนหนึ่งเราถือดอกไม้อันมีค่า
ค่ะ ยืน
มีกระเช้าอะไรไปให้ไม่พูดอะไรเลยถือไปวางแล้วกลับเลย
ค่ะ
กับพูดสักหน่อยว่าหายไวๆนะรักเป็นห่วงนะคิดถึงนะเนี่ย
ค่ะ
มีวาจาด้วย
ใช่ค่ะ
ดีกว่าใจ
ค่ะ
ต้องได้กายวาจาแล้วก็ใจ
ใช่
ค่ะ
เราเรียนก็จะบอกพ่อแม่ว่า สวดมนต์เสร็จเนี่ย ให้แผ่ กุศลด้วย เพราะเวลาที่สวดมนต์เนี่ยจิตเราจะมีพลัง ให้แผ่กุศลเนี่ยให้ลูก
ให้ลูก
ค่ะแล้วถ้าลูกไม่สวดเนี่ยถ้าเราสวดดังๆเนี่ยเขานั่งอยู่ข้างๆเราเนี่ยเขาก็ได้ยินเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งไม่เป็นไรให้เขาได้ยินเพราะเสียงสวดมนต์เนี่ยมันเป็นเสียงที่ดี
ค่ะ
นะฮะก็หลายคนก็จะไปทำ
เอาไปทำ
มันอย่างนี้คุณอันที่อาจารย์พูดมาสักครู่นี้ก็เหมือนอย่างบุคคลไปอยู่ในกัมมันตภาพรังสีนะ
ค่ะ
แม้ไม่ทำเองแต่อยู่ในรัศมีนั้นก็ได้รับผลเหมือนกัน
เหมือนเดินผ่านโรงน้ำแข็งก็เย็น
เหมือนเดินทางลักษณะอย่างนั้นมันเขาไม่ได้สวดแต่ว่าเขาอยู่ในรัศ
ค่ะ ค่ะ
มีของเสียงนั้น
ค่ะ
มันก็เกิดพลังเหมือนกัน
ลูกก็ได้
ลูกก็
ก็ได้
ได้ด้วย
เพราะฉะนั้นลูกเนี่ยถ้าพอสวดมนต์ได้ให้สวดเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ให้สวดเลย
เด็กเด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะพอฟังไปเรื่อยๆเนี่ย เขามีความจำเป็นเลิศคือจุดเด่นของเขาเนี่ยเขามีความจำเหนือคนธรรมดา ทุกคนเลยไม่ว่าขนาดเด็กยังพูดไม่รู้เรื่องหรือเด็กที่ IQ ต่ำเนี่ยแต่จุดเด่นของเขาคือความจำ
อืม
มันบอกเขาฟังไปฟังไปเนี่ยเขาจำเขาสวดมนต์เก่งนะคะ สวด ได้อย่าง เด็กออทิสติกของเราเนี่ยสวดมนต์เก่งมากหลายหลายคนเลย
แล้วอีกอันหนึ่งที่เพิ่มท่านอาจารย์อยากจะให้กำลังใจผู้
เขาอาจจะไม่เข้าใจแต่เขาสวดได้
ค่ะ
ปกครองว่า ลูกๆที่มีอาการอย่างนี้มีโอกาสพัฒนาได้แก้ได้ นั้นคุณแม่อย่าหมดหวัง ต้องมีกำลังใจคุณพ่อต้องมีกำลังใจ
โดยเฉพาะเนี่ยเราพยายามให้ ยอมรับตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่
เชิญพร
จะได้แก้ได้เร็ว
เร็วมากเราต้องการการค้นหาเด็กพวกนี้ให้เร็วที่สุด แล้วให้พ่อแม่ยอมรับให้เร็วที่สุดเริ่มต้นช่วยเพราะสมองของเขาเนี่ย
ต้องพัฒนา
มันยังยืดหยุ่น แล้วเราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้แล้วอีกอันหนึ่งเรียนก็จะบอกคุณแม่ว่า อย่าไปคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี ของลูกเท่ากับเราไปแช่งเขาอะ
อือฮึ
นะห้ามพูดไม่ดีกับลูกนะ เพราะเท่ากับเราไปแช่งลูกต้องพูดแต่สิ่งดีๆกับลูกนะมองเห็น อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องพูดมันก็จะพยายามบอกพ่อแม่ว่าคิดไม่ดีกับลูกก็ไม่ได้คิดกังวลว่าโอ๊ยลูกเราจะโตไหมลูกเราจะเป็นอะไรลูกเราจะอยู่ยังไงนะ
จะอยู่ยังไง ช่างมันเป็นตามกรรมอะไรพูดได้ไหมอาจารย์
โอ้ มันคิดไม่ดีทั้งนั้นก็เลยถ้าเราคิดไม่ดีเนี่ย
มันจะไปอย่างนั้น
ลูกเราก็เหมือนกับไปแช่งลูก <laughs> เรียนก็บอกว่า
มีผลไหมคะหลวงพ่อ
คุณแม่ต้องคิดดี
ก็ สนับสนุนท่านอาจารย์ดารณีว่า
ค่ะ
เราต้องคิดแต่เรื่องดีๆ
ค่ะ
ความกังวลแน่นอนย่อมบังเกิดมี แต่เราก็ต้องหาทางอย่างที่ท่านอาจารย์พูดเราสนทนากันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
หาทางที่จะแก้ปัญหาอยู่กับปัญหาแล้วก็ลดปัญหา ถ้าเรา มีกำลังใจไม่ถอดใจเนี่ย มันแก้ได้ทุกปัญหาในโลกนี้แก้ได้ ไม่มีอะไรที่แก้ไม่ได้
ต้องคิดดี
ต้องคิดดีแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นความจริงอยู่ว่าบุคคลที่มาเกิดในโลกนี้
พูดดี
มีอันกระทำที่เจ้าตัวเขาทำเข้ามา ไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่แล้วในขณะเดียวกันก็เราก็ไม่ได้ว่าเป็นความผิดของเขา แต่เป็นผลของการกระทำของบุคคลเราเอง
ลูกก็คือลูกลูกไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่
ลูกก็คือลูก ถูกต้อง
ลูกก็ทำของลูกมา
ทำของลูกมา
แม่ก็ทำของแม่มาพ่อก็ทำของพ่อมา
ใช่
ทุกคนมาพันพัวเจอกันเท่านั้นเอง
ยังรวมไปถึงไม่เฉพาะเรื่องนี้นะท่านอาจารย์ยังรวมไปถึง จิตใจเขามีความคิดเรื่องเพศผิดไปก็ไม่ใช่ความผิดของเขาอย่าไปโทษเขาหาทางที่จะปลอบโยนหาทางที่จะแก้ไขเพราะว่ามันเป็นผลที่เขากระทำมา
ค่ะ
แต่เราไม่ลงโทษ
ค่ะ
เราจะต้องหาทางแก้ไขให้ได้
จริง
แค่นั้นเอง
อือฮึ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผู้ปกครองมาถามเยอะ
เรื่องอะไรนะคะอาจารย์
เรื่องลูกไม่เป็นไปตามเพศ
เรื่อง ทำใจกันยากใช่ไหมคิดแค่นี้จะจบเหรอคะอาจารย์
มีคุณแม่เป็นครูเพิ่งมาถามเมื่อ2
ค่ะ
วันเนี้ยนะคะ บอกมีลูก2 คน ลูกสาวจะเป็นผู้ชาย ลูกชายจะเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
มี2 คน
แล้วแม่เป็นครูจะเอาหน้าไว้ที่ไหน
แล้วบอกแล้วหนูต้องทำยังไง
คือถ้
ก็เลยบอกเขาว่ายอมรับอย่างที่เขาเป็นนะคุณแม่
าเรามีภูมิคุ้มกันนะท่านอาจารย์
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อย่างพระพูดบางคนก็กระแนะกระแหนแบบอะไรพระก็อ้างคัมภีร์อ้างคัมภีร์
ค่ะ
ก็จะบอกว่าคัมภีร์นั้นน่ะคือตัวอย่างจริงคือเรื่อง คือลิ้นชักความจริงเอกสารความจริงที่เก็บไว้คือตัวอย่างที่เกิดขึ้นนานแล้ว
ค่ะ
พระพุทธเจ้าพูดเรื่องนี้นานแล้วพูดเรื่องเพศของบุคคลนานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้ว
สมัยพุทธกาล
แล้วมีหนักกว่านี้ด้วยนะมีท่านพระองค์หนึ่งขออนุญาตเล่าสั้นๆสักนาทีนึง
ได้ค่ะท่านยาวได้เลยค่ะ
ชื่อพระโสเรยะ พระโสเรยะเนี่ยท่านทำบุญนะแล้วท่านก็มีครอบครัวแล้วด้วยซ้ำไปแต่ว่าวันนั้นท่านเป็น ชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ
ท่านเห็นรูปร่างของพระสังกัจจายนะขอโทษทีพระกัจจายนะ
ค่ะ
คนจีนเรียกพระสังกัจจาย ท่านมีรูปงาม
ค่ะ
งามมากแล้วท่านโสระยะพราหมณ์คิดในใจเพียงแต่คิดว่า แม้
แต่ฉันเป็นผู้หญิง
ทำไมท่านงามเหลือเกินถ้าเราได้ภรรยาที่งามอย่างนี้นะเราน่าจะมีความสุข เพียงแต่พูดเสร็จคิดเสร็จนะ ร่างจากร่างบุรุษกลายเป็นร่างสตรีเลย เปลี่ยนเพศเลย
ค่ะ
พอเปลี่ยนเพศก็เกิดความอาย อายก็ ไม่กล้าอยู่บ้านก็ตามพ่อค้ากองเกวียนไปอยู่อีกเมืองหนึ่งนะอาจารย์ ไปแต่งงานกับผู้ชายคนมีลูกตั้งสองคน นี่คนผู้ฟังอาจจะ
เกิดมาได้เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิง
เป็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทีนี้ต่อมาก็ เล่าเรื่องนี้ให้พระฟัง
ค่ะ
พระท่านก็บอกโอ้ถ้าอย่างนั้นน่ะจิตไปคิดกับพระอรหันต์เนี่ยก็แก้ไขเสีย
อืม
ด้วยการนิมนต์พระกัจจายนะมา แล้วก็ถวายภัตตาหารสังฆทานแล้วก็ขอขมาต่อท่าน พอขอขมาเสร็จแล้วร่างผู้หญิงก็กลายเป็นร่างเดิมคือร่างผู้ชาย
โอ้
ทีนี้ก็เลยเกิดปัญหายุ่งละทีนี้
เมียก็มี
ภรรยาก็มีสามีก็มีอันนี้คือตัวอย่างครั้งพุทธกาลนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเพศเนี่ย
ภรรยาก็มี
ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่บุคคลกระทำมา แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะโทษกันอีกไม่ใช่สิ่งที่จะไปกล่าวหากันอีก
ว่าทำกรรมอะไรก็ไม่ต้องไปถามค่ะเมื่อเป็นก็เป็น
อย่าไป หาไปก็คงหาคำตอบไม่ได้ถ้าจะดีที่สุดก็คือ
ค่ะ
พยายามประคองแล้วก็ช่วยเหลือให้เขาไม่ออกนอกลู่นอกทาง
ใช่ค่ะ
ให้เขาเป็นคนดีแล้วกัน
ให้เขาเป็นคนดี
อย่างเราบอกว่าเขาถาม บอกว่า ยังไงเขาเป็นของเขาแล้ว ถ้าเขาเข้าสู่วัยรุ่นไปแล้วเนี่ย
เปลี่ยนไม่ได้
ม.3 ม.4เนี่ยไม่มีทางเปลี่ยนไม่ได้
ค่ะ
เขาเป็นของเขาอย่างนั้นก็บอกคุณแม่ยอมรับอย่างที่เขาเป็น สอนเขา ให้ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง เคยมีนักเรียนที่โรงเรียนเนี่ย
ค่ะ เขาก็เลือกเพศเขาใหม่
พ่อแม่รับไม่ได้เลย โดยเฉพาะคุณพ่อนี่เหมือนโลกมันถล่มไปเลยอยู่ๆนะพอลูกขึ้นม.5 บอกฉันไม่เป็นผู้ชายอีกต่อไปแล้ว <laughs> ไอ้ที่เป็นนักรักบี้ทั้งหลายตัวใหญ่แล้วบึ้กเขาบอกไอ้ที่ผ่านมาเขาทุกข์ทรมานกับการที่ทำตามที่
พ่อต้องการ
พ่อแม่อยากให้เป็นต่อไปนี้เขาขอเลือกของเขา มันเป็นอะไรที่มันโลกถล่มทลาย เราก็ส่งไปพบจิตแพทย์ส่งพ่อแม่
ส่งพ่อใช่ไหมคะ
ไปพบจิตแพทย์
ลูกนี่ไม่ได้เป็นอะไรเลยพ่อต้องไปอ๋อลูกด้วย
ไม่ส่งลูกไปด้วย ส่งลูกไปด้วย
ค่ะ
ท้ายสุดเนี่ยเดียนก็มาพูดกับคุณพ่อว่า คุณพ่อยังอยากมีลูกไหม นะถ้าคุณพ่อผลักเขาออกไปเนี่ยคุณพ่อไม่เหลือลูกเลยนะ ถ้าคุณพ่อเนี่ยรักเขาแล้วยอมรับเหมือนเป็นคุณพ่อยังมีลูกถึงเขาจะเป็นอีกแบบนึงเขาก็คือลูกคุณพ่อนะแต่ถ้าคุณพ่อยังทำแบบเนี้ยคุณพ่อไม่เหลือลูกเลยนะ
การสนทนากันในเรื่องของธรรมะของผู้เป็นพ่อและเป็นแม่ในการที่จะดูแลลูกไม่ว่าจะเป็นเด็กปกติหรือว่าเด็กพิเศษนั้นยังไม่จบนะคะในสัปดาห์หน้าพระอาจารย์โกวิท หลวงพ่อพระครูศรีปริยัติพิสุทธิ์นะคะกับอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.ดารณีอุทัยรัตนกิจยังคงจะสนทนาธรรมกับเราต่อไปนะคะวันนี้ขอขอบคุณบ้านอารีค่ะที่เปิดห้องสมุดให้เรามาสนทนาธรรมกันที่นี่สัปดาห์หน้าพบกันค่ะสวัสดีค่ะ